กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม MU Classic กันนะครับ ก็ตอนนี้มีกิจกรรมมาใหม่อยู่กิจนึงแต่ก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับกิจกรรมนี้มันไม่ได้มีอะไรมากมายกล่องสุ่มปาฏิหาริย์ ตั๋วคูปองผมมีอยู่ทั้งหมด 49 ตั๋ว ไม่พอสำหรับการสุ่มนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ สุ่มครบเซตเนี่ยใช้ทั้งหมด 9 ดอก มันต้องสุ่มทั้งหมด 3 6 7 6 9คูณ7มันก็จะได้ จำนวนดอกกุญแจว่าเราใช้ทั้งหมดกี่ดอก เราต้องใช้ดอกกุญแจทั้งหมดอยู่ที่ 63 ดอก มันไม่พอไงถามว่าเปิดได้ไหมมันเปิดได้แต่ไม่แนะนำให้เปิดดีกว่า ให้เก็บสะสมไว้รอรอบหน้ามาแล้วค่อยเปิดกัน มันจะค่อนข้างโอเคกว่า เพราะถ้าเปิดไปตอนนี้ยังไงก็ได้ของไม่ครบอยู่แล้ว ที่จะพลาดเลยพลาดพวก อัญมณีโชคแน่นอน แล้ว49 ดอกที่ก็ได้แค่ เหลืออยู่2เซต ให้เป็นไปไม่ได้ที่จะเปิดได้ของดีก่อน โอกาสมันน้อยมาก มีแพ็กเกจเพชรมีอะไรด้วยใครมีเพชรเหลือก็สามารถไปซื้อได้แต่ถ้าเติมเงินก็ได้ตั๋วเพิ่มเลยนะ แต่เราไม้เติม กิจกรรมอันนี้ก็มีแค่นี้เนี่ยนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีแค่กล่องสุ่มปาฏิหาริย์ ของตอนนี้อัพตัวอะไรก็ ยังไม่มีนิ่งแบบ นิ่งกริปอยู่เลย ก็อัพไปเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็อาชีพไม่ใช่อาชีพรอง ตัวเซิร์ฟรอง เปิดละ เซิร์ฟหลักนี่ก็เล่นเป็นนักดาบเวทเซิร์ฟรองก็ยังเล่นเป็นนักดาบเวทอยู่เหมือนเดิมพลัง4.6 ล้านน้อย เพราะพลังหลักๆที่มันจะดึงกลับมาเซิร์ฟนี้ได้มันมาจากตัวหลักถ้าตัวหลักเราพลัง เยอะ หลักๆพวกวงแหวนอะไรพวกนี้คุณสมบัติของมันอ่ะมันจะดึงกลับมาเซิร์ฟรอง ด้วยตอนนี้ก็มีอยู่แค่4.6 ล้านแต่เราก็เล่นไปเรื่อยๆเราไม่ได้ เติมเยอะอะไรกับเหมือนคนอื่นเขาอะ เล่นตามสบายๆอันนี้ก็เดี๋ยวรอตีเลเวลเพิ่งถึง ดาบขั้นที่8เปิดแล้วเหรอ เหลือไหมเหลือสิทธิ์น่าจะเหลือนะเหลือตีหนึ่งครั้ง ชุดนี้ช่วงแรกๆแนะนำอย่าเพิ่งไป ใช้ของที่มันจะเป็นตัวเขตเยอะใช้เป็นแค่แบบสีฟ้าเนี่ยธรรมดาแล้วก็ เอามาทบรวมเอาดีกว่าทบรวมมาพลังมันก็โอเคแต่อย่างนี้ที่ drop ก็มัน drop มาไงผมไม่ค่อยได้ซื้อ เพชรก็เก็บไว้นี้อยู่ 8,000 กว่า รอบวันนี้เป็นวันที่2มั้ง ที่มันเปิดตัว พวกมิติเนี้ยนะเป็นวันที่2เพิ่งเปิด เราก็ค่อยๆ เล่นมา แนะนำเอาใส่เป็นสีฟ้าไปก่อน เนี่ยสีฟ้ามันธรรมดามันจะไม่มีเซตไม่มีอะไรแต่ยังเป็นเขตอย่างเงี้ยมันจะมีเซตสะสมได้กี่ชิ้นกี่ชิ้นจะบวกพลังเท่าไหร่อ่ะค่อยไปใส่จนประมาณสักเซต16 17อะไรประมาณนี้แต่หลักๆผมจะใส่อยู่มันแค่16ไม่ไหวถ้า10มันตัน19มันค่อยจะไม่ผิดแต่16 17 18 19 19ราคามันขายค่อนข้างแพงกันแบบ 40,000 50,000เหรียญเนี่ยโอ้โหแบบแพงแบบแพงจัดเลยถ้าใครแบบ จะเล่นแบบ มันมีพวกที่แบบไปอยู่เซิร์ฟที่แบบคนเล่นเยอะๆแบบเต็มแบบลงแค่วันสองวันเต็ม500 500อย่างเงี้ย ไปเป็นพ่อค้าขายเหรียญอะฟาร์มเหรียญขายต่อวันต่อวันอะ รายได้ดี รายได้ดีกันเลยทีเดียวเชียวนะมันมีคนรับส่งรับซื้อคนนกอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ประสานปีกอะขายได้หมดเลยนะของอะ คือมันทำมาค่อนข้างดี มีประลองมีไม่ใช่ประลองมีกิจกรรมเหมือนเซิร์ฟหลักปกติมันเปิดมานานหลายรอบไปแล้ว นี่ภารกิจสูงสุดก็แนะนำให้เก็บไปครบทุกวัน มันจะแค่20วันวันนี้วันที่18ตอน1เดือนนะครับ โอเควันนี้ก็มานี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ